กรุงเทพมหานครเป็นเมืองที่เติบโตอย่างรวดเร็วมากในช่วงไม่กี่ปีนี้ เกิดการขยายตัวของชุมชนใหม่ กลุ่มคนกลุ่มใหม่ ที่ย้ายถิ่นฐานเข้ามาทำงานในเมืองหลวงแห่งนี้ แน่นอนว่าทำให้เกิดสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ที่ทันสมัยมากขึ้น แต่ขณะเดียวกันก็ทำให้ชุมชนเก่าแก่ที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานหลายแห่ง ต้องถูกเบียดพื้นที่จนแทบจะหายไป วันนี้ Perspective Thailand เราจะพาทุกคนเดินทางเข้าไปในชุมชนเก่าแก่ในกรุงเทพ ซึ่งชุมชนเหล่านี้เป็นเหมือนพิพิธภัณฑ์ที่ยังมีชีวิต เป็นพื้นที่ที่ได้บันทึกประวัติศาสตร์บางส่วนของกรุงเทพและของคนไทยไว้ ที่นับวันจะหาชมได้ยากขึ้นค่ะ ชุมชนแรกที่เราได้เดินทางเข้าไปก็คือชุมชนบ้านบาตร ชุมชนแห่งนี้อยู่ใกล้กับวัดสะเกตหรือภูเขาทองนี้เอง ซึ่งเดิมมีความผูกพันกับวัดมาก เพราะเป็นชุมชนที่มีช่างมีฝีมือแบบหาตัวจับยาก เป็นกลุ่มช่างทำบาตรที่มีหลงเหลือไม่มากในประเทศไทย
ครับอันนี้เป็นงานช่างโบราณตั้งแต่สมัยอยุธยา นะสมัยอยุธยาเนี่ย เขาก็ยังทำบาตรกันอยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับแล้วก็ปู่อินกับย่าตวนผมเนี่ยก็ได้อพยพมาจากอยุธยา
ค่ะ
นะครับล่องเรือมาผ่านเจ้าพระยามาเข้าคลององอ่าง
ค่ะ
แล้วก็มาตั้งรกรากอยู่บ้านเลขที่8เนี่ย
ค่ะ
นะครับ มาประมาณกว่า 140 ปี นะฮะสมัยก่อนก็จะตีบาตรกันทั้งหมู่บ้านล่ะ นะจะตื่นมาก็จะได้ยินเสียงตีบาตรดังโป้งเป้งโป้งเป้งดังไปหมด
ค่ะ
นะครับบาตรเนี่ยมันก็มีความสำคัญ นะครับต่อพระพุทธศาสนาแล้วมีความสำคัญต่อชุมชนด้วย
ค่ะอ๋อ就是你从小的时候学习了做这个，然后一直一直学习练习做的，然后你长长的时候你也教别人做的，是这样对吗？
ขั้นตอนของการทำบาตรเนี่ยมันมีทั้งหมด8ขั้นตอนนะ8ขั้นตอนขั้นตอนที่1ก็ขั้นตอนตีขอบ
อืม
นะครับขั้นตอนที่2ก็ต่อบาตรขึ้นลูก
ค่ะ
ขั้นตอนที่3ก็แล่นบาตรหรือออกบาตร
ค่ะ
ขั้นตอนที่4ก็ตีตะเข็บให้เรียบ ขั้นตอนที่5ก็ลายบาตรให้เป็นรูปทรง
ค่ะ
นะครับขั้นตอนที่6ตีเม็ดให้เรียบ ขั้นตอนที่7ตะไบบาตรให้เรียบ ขั้นตอนที่8ลงดำกับสุมเขียว
ค่ะ
นะบาตรมีทั้งหมด8ขั้นตอน
ขั้นตอนไหนยากที่สุดคะ
ยากทุกขั้นตอนครับเพราะว่าบาตรเนี่ยเราต้องมีองค์ประกอบถึง8ขั้นตอน
อืม อืม
นะช่างแต่ละช่างก็ถนัดกันไปแต่ละขั้นตอน
แล้วบาตรมีกี่แบบเหรอคะ
บาตรมีทั้งหมด5ทรงนะครับ นะก็1ก็คือทรงไทยเดิม2ทรงตะโก
ค่ะ
3มะนาว4ลูกจันทร์5หัวเสือ นะครับไทยเดิมกับตะโกเนี่ย200กว่าปี
ค่ะ
นะครับแล้วก็ต่อมาก็เป็นทรงมะนาวทรงลูกจันทร์ก็ประมาณ180ปีปัจจุบันเนี่ย นิยมใช้อยู่2ทรง
ค่ะ
ก็คือทรงมะนาวกับทรงหัวเสือ
ค่ะ
โดยเฉพาะพระ สายธรรมยุตหรือพระป่าเนี่ยพระปฏิบัติเนี่ย จะนิยมใช้อยู่2ทรง นะครับก็คือทรงมะนาวกับทรงหัวเสือ
แล้วคุณลุงคิดว่าการทำบาตรแบบนี้สำคัญยังไงคะ
ก็ เราบอกว่าบาตรเนี่ยมีความสำคัญต่อคนในชุมชนบ้านบาตร เพราะว่า พวกเราเนี่ยโตมากับบาตร นะครับบรรพบุรุษเราเนี่ยทำบาตรมาเลี้ยงเรามาจากรุ่นสู่รุ่น นะครับเราก็ยังคงอนุรักษ์งานบาตรเอาไว้ นะครับเพราะมีความสำคัญต่อชุมชนบ้านบาตร และเป็นอาชีพสร้างรายได้ให้แก่ชุมชน เรา นะครับเรา ก็ยังคงอนุรักษ์อาชีพงานทำบาตรเอาไว้อยู่
ค่ะ
นะครับให้ลูกหลาน นะได้มาสืบทอดแทนเรา นะมันมีความสำคัญมันเป็นอาชีพ
ค่ะ
นะแล้วก็อาชีพที่อยู่กับคู่กับพระพุทธศาสนาด้วย
แล้วในปัจจุบันนี้อาชีพการทำบาตรยังสามารถพอหาเลี้ยงชีพได้ไหมคะทำเป็นอาชีพ ได้ไหมคะ
ปัจจุบันเนี่ยงานเราเนี่ยเริ่มมีออเดอร์เข้ามาเยอะ
อืม
นะครับงานเรามีทั้งปี
อืม
พอเรารับงานมาเนี่ยเราก็กระจายรายได้เข้าสู่ชุมชนเรา นะครับ ปัจจุบันนี้ดีฮะดีขึ้น
อืม ค่ะ
นะครับ อาชีพก็ยังอยู่ได้
ค่ะ
นะครับพอมีนักท่องเที่ยวมาซื้อบาตรมีญาติโยมมีพระมาสั่ง
อ๋อค่ะแล้วคุณลุงกลัวไหมคะว่าวันหนึ่งเนี่ยการทำบาตรจะหายไป
ตอนนี้อยู่ได้ฮะ ผมไม่กลัวนะครับเพราะปัจจุบันนี้ผมเป็นครู
อืม
สอนการทำบาตร
ค่ะ
ของหน่วยงานศูนย์ส่งเสริมศิลปาชีพระหว่างประเทศ
อ๋อ
ตอนนี้ผม ที่นี่เป็นโรงเรียนสอนการทำบาตร นะครับ เป็นแหล่งเผยแพร่
อืม
นะแล้วก็เป็นแหล่งเรียนรู้ นักศิษย์นิสิตนักศึกษามาก็มาเรียนที่นี่กศน.มาก็มาเรียนที่นี่ นะเราไม่กลัวนะครับว่า บาตรจะต้องสูญหายไป นะเพราะว่าเราเนี่ยเป็นครู เราสอนลูกศิษย์นี่เราสอนแบบทุกขั้นตอน นะครับทุกขั้นตอนเราไม่มีเก็บเอาไว้และเอาวิชาไปตายตามตัวเราไม่เอา เราต้องการเพื่อที่จะให้บาตรเนี่ย
อ๋อ
นะครับสืบทอดกัน จากรุ่นสู่รุ่นนะครับ
ค่ะ
จนกว่า เด็กรุ่นใหม่เนี่ยจะมาแทนเราได้
อืม
นักท่องเที่ยวเนี่ยเขาชอบงาน handmade
อ๋อ
นะครับเพราะว่าเขาไม่เชื่อ ว่าคนไทยเนี่ยทำบาตรด้วยมือ
อืม
นะโดยเฉพาะอเมริกา อังกฤษ แคนาดาเขาไม่เชื่อว่าคนไทยเนี่ย จะทำบาตรด้วยมือ
อ๋อ
นะ
ค่ะ
แต่พอเขามาเห็น เราทำจริง
ค่ะ ค่ะ
เขาถึงว่าเชื่อว่าคนไทย very good
ค่ะ
คือเหมือนว่าเก่งมากๆอะไรอย่างเงี้ย นะคนไทยนี่เก่ง นะเขาชมแต่ตอนแรกเขาไม่เชื่อว่าคนไทยื
อ ม
จะสร้างบาตรด้วยมือ
ค่ะ
พอเขามาเห็นกับตาเขาก็ เชื่อ
ค่ะ
ว่าคนไทยเนี่ยทำ เก่ง
ค่ะ
นะ แล้วต่างชาติก็นิยมซื้อบาตรซื้อกลับไปประเทศเขา
ซื้อกลับไป อ๋อ
นะครับโดยเฉพาะบาตรแบบเนี้ย นะบาตรแบบเนี้ย นะ
อันเล็กๆเหรอคะ
อันเล็กๆเป็นที่ระลึกเนี่ยเป็นบาตรที่ระลึก ฝรั่งชอบ นะครับแล้วก็บาตรแบบนี้ บาตรตะเข็บ8ชิ้น
ค่ะ
ก็ฝรั่งชอบ นะฮะ ข้างในจะเห็นรอยตะเข็บ นะ8ชิ้น
ค่ะ
นะครับ อย่างเงี้ยฝรั่งชอบ
哦，这个是如果旅游，有人来了旅游这里，然后他们喜欢买这个回去的，这个是很有名的。比如外国人，所有的外国人来这里了，然后喜欢买这样的小的回去了。
ขั้นตอนเนี้ยเป็นขั้นตอนที่5
อ๋อ
ขั้นตอนลายบาท
ค่ะ
คำว่าลายเนี่ยเราไม่ได้เอาบาตรมานั่งเขียนลาย
ค่ะ
ขั้นตอนลายบาตรเป็นคำโบราณ นะครับใช้ในศัพท์ของคนทำบาตร ลายด้านในออกด้านนอก
อ๋อ
เพื่อที่จะให้บาตรมันกลมมันสวย ขึ้นอยู่กับขั้นตอนนี้
อืม
หัวใจของบาตรเนี่ย ขั้นตอนนี้สำคัญที่สุด
อ
ขั้นตือนที่5เนี่ยขั้นตอนลายบาตรเนี่ยสำคัญที่สุด
ม
นะครับ บาตรจะกลมจะสวยเนี่ยขึ้นอยู่กับขั้นตอนนี้
哦，这个是很重要的。如果你要钵盂有很漂亮的，这个是中心的，要做很好的。
เดี๋ยวลองมานั่งตีบ้างไหม มา
<laughs>
บาตรเนี่ยมันจะเป็นเหลี่ยมมันจะเป็นแปดเหลี่ยมทุกใบ
ค่ะ
นะมันจะเป็นแปดเหลี่ยมทุกใบเราจะทำยังไงอ่ะให้บาตรมันกลมมันสวย
ก็การที่ได้มาบ้านบาตรก็ทำให้หนูได้เห็นอะไรใหม่ๆ ได้เข้าใจอะไรที่ยังไม่เคยเข้าใจอะค่ะ อย่างเช่นการทำบาตรอย่างเงี้ย เมื่อก่อนก็คิดว่าแบบพระมาบิณฑบาตใช่ไหมคะ ก็เห็นว่าเป็นกลมๆ แล้วก็คิดว่าขั้นตอนมีแค่แบบ1ขั้นตอน2ขั้นตอนที่แบบว่าเอาเหล็กมาตีกันแล้วก็แบบให้มันเป็นงุมๆใช่ไหม แต่พอมาเห็นของจริงก็คือแบบ8ขั้นตอน ซึ่งแต่ละขั้นตอนไม่ใช่ง่ายๆเลยค่ะ ยากเหมือนกัน <laughs> 就是从来我觉得做这个钵盂的很容易的，只有2个步骤，但是我来了这里看了很难，有8个步骤，这都不是容易的。ก็ได้เห็นการขึ้นรูปตั้งแต่ขั้นตอนที่1เลย แล้วก็ ได้เห็นการเอาแต่ละชิ้นส่วนเนี่ยมาประกอบกัน เพราะมันไม่เหมือนที่เราคิดที่เราคิดก็คือเป็นแบบแผ่นเดียวยาวๆแล้วก็เอามาตีๆโค้งๆใช่ไหมคะแต่ของจริงก็คือแบบมีหลายชิ้นส่วนอะเอามาประกอบแล้วก็เย็บเข้าด้วยกันแล้วก็หลอมเข้าด้วยกันหนูว่าเป็นงานฝีมือที่ยากระดับหนึ่งนะคะเพราะว่ามันไม่ใช่คนทั่วไปที่แบบเอ้ยฉันอยากทำแล้วลองทำฝึกทำมันจะได้เพราะอันนี้มันต้องแบบสอนกันมาแบบรุ่นอันนี้มันเป็นงานที่สอนกันมารุ่นต่อรุ่นแล้วคนมันก็ต้องฝึกอะให้มันเชี่ยวชาญนะคะ
หลังจากได้รู้จักชุมชนเก่าแก่ในเขตพระนครแล้ว เราก็เดินทางข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาเข้าไปอีกหนึ่งชุมชนเก่าแก่ นั่นก็คือชุมชนกุดีจีน กุดีจีนหรือกะดีจีนมีประวัติยาวนานกว่า 200 ปีเลยนะคะ ตั้งแต่สมัยกรุงธนบุรี เมื่อครั้งพระเจ้าตากสินมหาราชทรงย้ายราชธานีจากกรุงศรีอยุธยามาสู่กรุงธนบุรี ที่นี่แม้จะเป็นชุมชนเล็กๆ แต่ก็มีความหลากหลายทางวัฒนธรรมมากค่ะ ทั้งคนไทยเชื้อสายจีน คนไทยเชื้อสายโปรตุเกส ดังจะเห็นได้จากการมีศาลเจ้าชาวจีนตั้งอยู่ และวัดคริสต์ซางตาครูส และที่สำคัญชุมชนแห่งนี้ก็อุดมไปด้วยตำรับอาหารโบราณที่หาทานได้ยากแล้วในปัจจุบัน
เอกลักษณ์ของชุมชนกุฎีจีนคืออะไรเหรอคะ
ถ้าเราจะพูดถึงเอกลักษณ์ของชุมชนกุฎีจีน ถ้าน้องแก้มมาอันดับแรกที่เจอก็ต้องเป็นโบสถ์ซานตาครูสเนาะเพราะว่าที่นี่ชุมชนกุฎีจีนนะคะเราเป็นชุมชนชาวไทยเชื้อสายคาทอลิก
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อันดับที่2ที่เราเป็นที่รู้จักกันทั่วไปมาคู่กันกับชุมชนกุฎีจีนก็คือขนมอะไรคะ น้องแก้มรู้ไหม
ไม่ทราบค่ะ
ขนมฝรั่งกุฎีจีน
อ๋อ
ขนมชนิดนี้เนี่ยมีมาตั้งแต่สมัยที่พระเจ้าตากเนี่ยค่ะได้พาไพร่พลอพยพมาจากจันทบุรีอยุธยา
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีชาวโปรตุเกสซึ่งเป็นทหารด้วยก็ดีหรือว่าเป็นชาวโปรตุเกสที่อพยพตามท่านมาก็ดีเนี่ยได้มาพำนักอาศัยอยู่ที่นี่แล้วก็ได้นำขนมชนิดนี้มาเผยแพร่อยู่ในชุมชน
อ๋อ อ๋อ อ๋อค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
แล้วก็เขาก็ได้มีการสืบทอดกันมาซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็มีทำกันอยู่3บ้านหลักๆนะคะแต่ว่าที่เรารู้จักกันอย่างดีเนี่ยเนื่องจากว่าฝรั่งสมัยก่อนที่อยู่ในนี้เขาเอาขนมชนิดนี้ออกไปขายแล้วสาเหตุที่เขาเรียกว่าขนมฝรั่งกุฎีจีนเนี่ยมันมีที่มาว่าฝรั่งทำขนมเค้ก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไปฝากขายที่ร้านเบเกอรี่พอขนมเค้กหมดเขาก็จะบอกว่าบอกฝรั่งที่อยู่กุฎีจีนซิให้เอาขนมเค้กมาส่งหน่อย
อืม อื
มันก็เลยเป็นที่มาของขนมใช่ขนมฝรั่งกุฎีจีนค่ะ
ม ชื่อ ค่ะ
แล้วก็ถ้าจะถามเกี่ยวกับเรื่องวัฒนธรรมด้านอื่นอย่างณตอนนี้เนี่ยจริงๆแล้วอย่างอาหารประจำท้องถิ่นของชาวกุฎีจีนเนี่ยซึ่งมันก็เกิดมาควบคู่กับขนมฝรั่งกุฎีจีนนั่นแหละแต่ว่ามันจะ
ค่ะ
เป็นที่รู้จักเป็นอันดับที่2รองลงมาเพราะว่ามันไม่ได้มีการนำออกไปเผยแพร่ให้คนข้างนอกเป็นที่รู้จัก
อืม อืมค่ะ
ค่ะ แต่ว่าอย่างณปัจจุบันนี้ที่บ้านสกุลทองอะนะคะซึ่งก็เป็นบ้าน1ใน19ตระกูลที่มีเชื้อสายโปรตุเกสเนี่ยเราได้ดำรงแล้วก็สืบทอดอนุรักษ์วัฒนธรรมด้านอาหารอันนี้เอาไว้
ค่ะ
ให้บุคคลภายนอกได้เป็นที่รู้จักก็มันจะเป็นเมนูที่ว่าอาหารของว่างชาววังแล้วก็สำหรับโปรตุเกสค่ะ
ค่ะ啊，这就是弗朗的小吃，就是从葡萄牙的人来了泰国，然后他们做了卖，在泰国卖的，所以现在是很有名的。ค่ะแล้วอาหารประเภทขนมประเภทนี้หาทานยากไหมคะ
ถ้าจะถามกันแล้วนะคะขนมโปรตุเกสเนี่ยขนมฝรั่งกุฎีจีนเนี่ยเราจะต้องบอกว่าของแท้หาทานยาก
ค่ะ ค่ะ
ของแท้ก็คือต้องผลิตจากในชุมชนกุฎีจีนเท่านั้นเพราะว่าเดี๋ยวนี้มีการที่คนด้านนอกอะค่ะ
อ๋อ ค่ะ
นำขนมชนิดนี้ไปทำแล้วก็ใช้ชื่อว่าขนมฝรั่งกุฎีจีน
ค่ะ
ซึ่งณปัจจุบันนี้ทาง โรงขนมต่างๆเนี่ยเขาก็จะร่วมกันเนี่ยไปจดสิทธิบัตรแล้ว
ค่ะ
เพราะว่าเป็นการป้องกันได้ว่าของที่ไปจากกุฎีจีนแท้ๆเนี่ยเราก็จะต้องมีลิขสิทธิ์เพื่อป้องกันไม่ให้คนภายนอกเนี่ยเหมือนกับไปละเมิดลิขสิทธิ์เราอะเนาะก็ต้องบอกว่าหาทานยากถ้าอยากจะทานของแท้ก็ต้องมาที่กุฎีจีนใช่ค่ะส่วนอาหารโปรตุเกสพี่แตงก็ต้องบอกว่าก็หาทานยากอีกเหมือนกันเพราะว่าถ้าไปหาทานที่อื่นก็คงจะไม่มี
ค่ะ ค่ะ มาที่นี่อ๋อค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่เราต้องบอกนิดนึงค่ะว่าอาหารประจำท้องถิ่นที่เป็นอาหารสยามโปรตุเกสเนี่ยจริงๆแล้วทุกบ้านเขาทำเป็นหมดนะ
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าบ้านสกุลทองจะทำเป็นบ้านเดียวแต่ว่าเราอ่ะเป็นบ้านแรกที่มีความตั้งใจจะนำออกมาเผยแพร่ให้คนข้างนอกเป็นที่รู้จักแล้วก็อยากจะอนุรักษ์สิ่งดีๆเหล่านี้ไว้ให้กับคนรุ่นหลังที่เขาอาจจะไม่เคยได้เห็นไม่เคยได้กินหรือไม่เคยได้ชิมเนี่ยได้กลับย้อนเข้ามาเดินท่องเที่ยวชุมชนแล้วก็ได้มาซึมซับวัฒนธรรมบรรยากาศเก่าๆแล้วก็ได้ทานอาหารโบราณที่หาที่อื่นทานไม่ได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ 这就是如果你想吃这样的小吃，你要当然要来这里，因为别的地方没有。对，这样对吗？好的，谢谢。
<laughs> นี่เลยค่ะน้องแก้มเมนูแรกที่เราจะทำ
<laughs> ค่ะ
อันนี้เราจะเรียกว่าน้องแก้มรู้จักไหม ช่อม่วง
อัน ไม่รู้จักค่ะ
ช่อม่วงเนี่ยค่ะสมัยถ้าเราเรียนสมัยมัธยมเนี่ยในกาบเหเรือชมเครื่องคาวหวานของท่านรัชกาลที่ 2
ค่ะ อ๋อเคยเรียนค่ะ
เริ่มนึกออกแล้วใช่ไหม
ค่ะ
ที่ขึ้นว่าอะไรนะ มัสมั่นแกงแก้วตาหอมยี่หร่ารสร้อนแรง
ค่ะ ค่ะ
ก็จะอยู่ในบทกลอนถัดๆกันลงมานะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นเครื่องว่างชาววังที่มีชื่ออยู่ในกาบเหเรือชงเครื่องคาวหวานรัชกาลที่2 ค่ะ
ค่ะ
ส่วนอันนี้เราก็จะเรียกว่าจีบนกไทยนะคะ
อ๋อ
ตัวจีบนกไทยเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยไส้ของที่บ้านเราเนี่ยก็จะเป็นไส้เดียวกันกับไส้ช่อม่วงนั่นก็คือจะเป็นไส้ไก่
ค่ะ
ส่วนเมนูต่อไปนะคะ วันนี้ที่จะทำก็จะเป็นล่าเตียง อันนี้ก็มีชื่ออยู่ในกาบเฮเรือชงเครื่องคาวหวานเหมือนกัน
ค่ะ
ค่ะ ก็ส่วนประกอบวัตถุดิบก็จะมีเป็นไข่เนี่ยแหละค่ะ จะมีทั้งถ้าไข่ที่เป็นสีส้มจัดเราก็คือจะเป็นไข่เป็ด
อืม
ส่วนไข่ที่มีสีส้มอ่อนก็จะเป็นไข่ไก่ เวลาการทำขนมเนี่ยเราจะนำไข่2ชนิดเนี้ยมาผสมสีกันเพื่อมันสีมันจะซอฟต์แล้วก็ไม่ได้โดดเด่นไปทางใดทางหนึ่ง
อืม ค่ะ
แล้วก็เมนูถัดมา อันนี้ก็จะเป็นค้างคาวเผือก ตัวค้างคาวเผือกเนี่ยมันมีความโดดเด่นก็คือว่าจะเป็นเวลาเราปั้นตัวเผือกเนี่ยค่ะ เราจะปั้นเหมือนรูปค้างคาวที่นอนคว่ำหัวเกาะต้นไม้อยู่
อืมค่ะ
เมนูนี้ก็จะเป็นเมนูสูตรต้นตำรับของท่านเจ้าครอกทองอยู่ ซึ่งเป็นภรรยาของกรมพระราชวังหลัง
ค่ะ
ความโดดเด่นของเมนูนี้ที่วันนี้พี่แตนเลือกมาสอนน้องแก้มเนี่ยเพราะว่าทางบ้านสกุลทองของเราเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ได้รับโอกาสจากทางพิพิธภัณฑ์ศิริราชทุกปี พอถึงวันที่วงคตของ
ค่ะ
ทั้งสองพระองค์ ก็คือของท่านเจ้าครอกทองอยู่และกรมพระราชวังหลังเนี่ยก็จะสั่ง
ค่ะ
อาหารค้างคาวเผือกจากที่บ้านเราเนี่ยไปถวายพระประจำทุกปีแล้วบ้านเราเนี่ยก็เป็นบ้านที่ได้รับการคัดเลือกจากของทางพิพิธภัณฑ์ว่าเป็นสูตรที่ถูกต้องตามตำรับตำราโบราณที่ท่านได้สอนไว้แล้ว
อ๋อ อ๋อค่ะ ค่ะ
ค่ะ ก็ทั้งหมดก็จะมีประมาณ4วิธีค่ะ วิธีแรกที่เราทำก็คือการกวนแป้งใช่ไหมคะ
ค่ะ
เสร็จแล้วก็ผัดไส้
ค่ะ
ผัดไส้นี่เราก็จะใช้เป็นถ้าโบราณเราจะเรียกว่าสามเกลอก็คือกระเทียมพริกไทยรากผักชีค่ะน้องแก้ว พอผัดไส้ปรุงรสชาติก็เค็มหวานตามใจชอบอะนะคะ เราก็จะมาใส่ไส้ปั้น พอขั้นที่4ก็ จีบดอก อย่างที่พี่แตนบอกน้องแก้วว่าโรยไปแล้ว
อืม
บ้านก็คล้ายๆสวรรค์จะมีขนมนี้นะคะลูก ก็จะเป็น ใช่นี่ก็คือจะเป็นมะพร้าวกับกุ้งนะคะ
ค่ะแล้วถ้าสมมติว่านักท่องเที่ยวต้องการทานอาหารสยามโปรตุเกสต้องมาทานที่ไหนคะ
ก็ที่บ้านสกุลทองที่ชุมชนกุฎีจีนได้เลยค่ะ ก็เข้าไปเยี่ยมชมที่เพจได้นะคะ
ค่ะ
จะมี
ค่ะ
ชื่อเพจจะชื่ออาหารสยามโปรตุเกสบ้านสกุลทอง
ค่ะ
ค่ะ เราก็จะมีเกี่ยวกับข้อมูลต่างๆ แจ้งเอาไว้ล่วงหน้าอยู่แล้วนะคะลูกค้าที่จะเดินทางมาท่องเที่ยวก็สามารถไปศึกษาหาข้อมูลก่อนได้
ค่ะ
หรือว่าจะโทรมาสอบถามก็ได้ค่ะเพราะพี่รับโทรศัพท์ตลอด
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
啊，就是如果想吃สยามโปรตุเกส的小吃，要当然要来这里的，因为别的地方当然没有。然后可以在网络看一看，因为它也有自己的网络，可以打电话就可以来了。ก็การที่ได้มาเที่ยวที่ชุมชนกุฎีจีนนะคะ ก็รู้สึกว่าคนที่นี่ก็น่ารักได้ไปเยี่ยมชมโบสถ์แล้วก็ศาลเจ้าค่ะ ก็ได้เห็นอะไรใหม่ๆ เพราะว่าที่นี่ก็มี หลากหลายอย่างเช่น การทำอาหาร เครื่องไทยในสมัยโบราณในของพระราชวังอะค่ะ ก็ได้เห็นวิธีทำแล้วก็ได้ชิม เพราะว่า เป็นของเขาเรียกว่าของกินเล่นก็ได้ใช่ไหมคะของสมัยก่อน ซึ่งสมัยนี้ของกินเล่นก็จะต่างกันไปใช่ไหมคะก็ได้รับรู้แล้วก็ได้ชิมรสชาติได้เห็นวิธีการทำแล้วก็รู้สึกดีใจที่มันยังอยู่ในปัจจุบันนี้ค่ะ เพราะว่าในปัจจุบันนี้ค่อนข้างเห็นน้อยตามท้องตลาดที่เขาขายกันนะคะ ซึ่งถ้าอยากจะมากินลองชิม หรือว่าลองเรียนทำก็สามารถมาที่นี่ได้ค่ะ我很高兴可以来这里见到我没有看过的事情，比如说做小吃的，我可以看过，我可以学习，因为以前有很多，但是现在很少看了，所以如果想看想学习要来这里。การที่ได้มาชิมของว่างสยามโปรตุเกสใช่ไหมคะ ก็รู้สึกว่ามันแปลกใหม่ เพราะว่าของไทยส่วนมากเป็นพวกเน้นหวานเผ็ดใช่ไหมคะ แต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นมันเปรี้ยวเค็มด้วย ก็รู้สึกว่ารสชาติกลมกล่อมแล้วก็แปลกใหม่ อร่อยค่ะ กินได้เรื่อยๆ今天我有机会来这里试一试了สยามโปรตุเกส的小吃，我觉得这个很好吃的。如果你来这里，你当然要来这里。如果不想少过这个机会，当然要来的。วันนี้ก็ได้มาที่นี่แล้วก็ไม่เคยคิดมาก่อนว่าจะมีชุมชนกุฎีจีนอยู่ที่นี่เพราะได้มาที่นี่ก็ได้เห็นอาหารของโปรตุเกสและอาหารไทยที่ ในสมัยก่อนเขาเอามาเขาจะทำด้วยกัน แล้วก็เป็นอาหารออกมาได้รสชาติดีเยี่ยมค่ะ如果你来泰国还是来泰国了，然后来曼谷，你当然要来这里的。这个是很好的机会，你可以学习文化，泰国的文化和葡萄牙的文化，也可以试一试饭，这个挺好的。如果你来曼谷，你当然要来这里的。